ชาวบ้านจังหวัดตรังนะครับนำมะม่วงเบาผลไม้ยอดนิยมในภาคใต้เนี่ยมาแปรรูปเป็นมะม่วงเบาแช่อิ่มนะครับเพราะว่าแต่ละต้นที่ปลูกไว้ปีนี้เนี่ยผลดกมากจนกินจนขายแจกกันแทบไม่ทันนะครับก็เป็นการสร้างรายได้เสริมตามฤดูกาลตอนนี้ครับ ผลมะม่วงเบาแต่ละต้นตอนนี้ดกมากจริงๆนะครับคุณผู้ชมเป็นผลไม้ที่ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้นิยมปลูกกันเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับเพราะว่าสามารถกินได้ทั้งแบบผลดิบผลสุกนะครับโดยเฉพาะชาวปากใต้นะครับนิยมเอาไปทำแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองกันในช่วงหน้าร้อนซึ่งเป็นช่วงที่มะนาวมันแพงนะครับแล้วก็เป็นช่วงฤดูกาลที่มะม่วงเบาออกผลผลิตพอดีก็เลยใช้แทนน้ำมะนาวกันทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยและสามารถเป็นผักแหนมกินอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ที่บ้านของนางกัญญาถ่ายย้วนนะครับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกะลาเสอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังเนี่ยเอามะม่วงเบาจากในสวนแล้วก็ที่รับซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่ทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มนะครับแล้วก็ต่อยอดเป็นมะม่วงแช่อิ่มตากแห้งปีนี้ครับทดลองคิดสูตรต่อยอดจากมะม่วงแช่อิ่มนะครับมาทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มตากแห้งขายกันก็เป็นการทดลองตลาดปีแรกนะครับเอาไปให้ใครชิมต่างก็บอกว่าอร่อยทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไม่หวานมากด้วยการทำก็มีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันครับตั้งแต่ต้องเอาไปดองเกลือแล้วก็ทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มจากนั้นก็นำไปลอยในน้ำตาลที่ต้มจนเดือดนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้แล้วก็นำไปตากแดดตามธรรมชาตินะครับทำให้มะม่วงแช่อิ่มตากแห้งที่ได้ถึงคุณผู้ชมจะแห้งแล้วก็มีความเหนียวหนึบนะครับรสชาติจะไม่หวานมากนักตอนนี้ก็เลยรับซื้อมะม่วงเบาจากเพื่อนบ้านมานะครับราคากิโลกรัมละสิบบาทเพื่อเอาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปต่อครับ
ก็ปีต่อไปก็คงจะทำมะม่วงแช่อิ่มตากแห้งลองดู จะให้กลุ่มแม่บ้าน เข้ามาหัดทำด้วย จะได้เป็นของ
ของฝาก
ของฝาก
ในพื้นที่
ของแม่บ้านกาลาสี
ก็ดูแล้วมันน่าจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าตากแห้งเลยมันจะเก็บไว้ได้นานหน่อย ใส่ตู้เย็นไว้แช่ไว้
ปีนี้วางแผนเอาไว้ว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลประมาณเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมนะครับก็จะเปิดรับออเดอร์แล้วก็จะรวมกลุ่มแม่บ้านตำบลกะลาเสเนี่ยมาช่วยกันทำตั้งแต่ต้นฤดูกาลเพราะว่ามะม่วงเบามีเยอะเลยครับส่วนราคาขายมะม่วงแช่อิ่มนะครับราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทแล้วก็ถ้าเป็นมะม่วงแช่อิ่มแบบตากแห้งก็กิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะครับ ที่มาของชื่อมะม่วงเบานะครับมาจากลักษณะผลที่มีน้ำหนักน้อยเมื่อเทียบกับมะม่วงพันธุ์อื่นๆนะครับลูกค่อนข้างเล็กแล้วก็มีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวมากนะครับแต่มีกลิ่นความหอมเจืออยู่จางๆด้วยครับกินทั้งแบบดิบหรือว่าแบบสุกก็ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่นิยมกินแบบดิบกันมากกว่าครับ